สวัสดีครับพี่น้องที่รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเช่นเคยนะครับ อากาศก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ออกมานะครับ เพราะว่า ชอบนะครับ วันนี้มากับคุณพ่อเก๊กนะครับ พ่อเก๊กนะครับ แล้วก็ อีกสองคนก็คงจะตามมานะครับ อาจารย์ควรก็ว่าจะมานะครับ วันนี้ก็เลยมาใส่ตรงนี้ครับ ต้นกระถินหรือต้นเกษตรนะครับ เล็กๆนะครับ ก็อยู่ไกลอยู่นะครับ ที่พักนะครับ ตรงโน้นนะครับ เสาไฟโน้นนะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ เผื่อมีแต้มนะครับ เมื่อวานก็คุณพ่อเก๊ก็ได้ไปหนึ่งแต้มนะครับ จัดไปหนึ่งแต้มนะครับ ได้บ่อที่ดีด้วยนะครับ พี่น้อง บ่อนี้เป็นต่อนะครับ มี อาจารย์ใหญ่อาจารย์ต่อยนะครับ ได้ไปสองตัวนะครับ เป็นต่อทั้งสองตัวเลยครับ ก็ โอเคครับ ไปที่พักนะครับผม ครับวันนี้ก็มากับเจ้าอ่างเหมือนเดิมนะครับ นะครับพี่น้องก็มีเสียงกลางๆนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ เจ้าอ่างมาครับมาไล่อีกครั้งนะครับ เผื่อมัน จะ เล่นเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ลงมาก็ขันแล้วนะครับ ก็ รอดูครับตัวเสียงกลางจะมาไหมนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ เสียงเล็กอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ เสียงเล็กนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เอาก็ ผมกำลังจะเดินไปที่พักนะครับพอดีได้ยินเสียงขันนะครับ ผม ก็อยู่ไกล พอประมาณอยู่นะครับ แทบจะไม่เห็นนกด้วยแล้วครับ <laughs> โอ้เสียงไปครับผมก็นะ โอ้ ทำไงได้นะครับ ไม่มีที่ใส่ก็ต้องมาใส่นะครับ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม รวมทีมครับวันนี้ <laughs> ดูครับคุณพ่อเจ๊กเซียนโฟกนะครับเซียนฟิกก็มาแล้วครับ เมื่อวานคุณพ่อเจ๊กก็จัดไปหนึ่งแต้ม ญาติกันเลยครับ โอ้ ดูนะครับ วันนี้ใครจะจัดไปนะครับ ใครจะได้เตรียมนะครับเซียนโฟกก็ไปแล้วครับ เดินไปแล้ว
เซียนพริกไม่พูดเยอะเซียนพริกใส่อย่างเดียวไม่เกี่ยวต้น
นะครับ เซียนฟิกวันนี้เอาตัวไหนมา
เอาตะวันฉายมาครับ
โอ้ตัวนี้ตัวเก่ง นะครับ คุณพ่อเจ๊ก็เอาอ้อยหวานนะครับมา ผมก็เอาเจ้าอ่างมานะครับ อ่างตลอดนะครับ เอา รอดูครับว่าใครจะมานจะเตรียมนะครับ ครับ พี่น้องก็มาดูนกนะครับ ผมใส่อยู่ไกลนะครับ ก็ พะเนียดก็ลั่นนะครับไม่รู้ว่า มีอะไรไหมนะครับ โน่นข้างหน้านะครับ ก็อยู่ไกลนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตรงโน้นนะครับต้นยูคาโน้นนะครับสูงๆโน้นนะครับ เดินเข้าไป ใกล้ๆนะครับ โอ้ ก็มี นกอะไรก็ไม่รู้นะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ ดูก่อนนะครับผม นี่นะครับ โอ้ย กาเบานะครับพี่น้อง นี่นะครับ หมานแล้วครับ สิ่งที่ไม่อยากเลี้ยงนะครับ <laughs> โอ้ย เอา ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอ้ ดูตัวนกเขานินครับ
นกนินครับนกนิน
นกนินครับนกเขาใหญ่นกเขานินนะครับ
ตาแดงอย่างคืนเลย
พอเก๊กเอาไหมจะแบ่งให้ <laughs> พอเก๊กไม่เอานะครับ เอาหัวหน้าปล่อยมันขึ้นธรรมชาติไป
นกนิน
โอ้เซียนฟิกหมานครับวันนี้
นกกดบินตาต้น
เอาออกมาดูตัว
นกกดบิน
นั่นล่ะคันเจ้าไปนำตัวนั่นล่ะ
เซียนฟิกหมานแล้วครับพ่อเก๊กปลดให้นะครับ
นก นั่นเห็นบ่
ไหนเซียนฟิก
อย่าอย่าดื้ออย่าดื้อ
เอามาดูตัวหน่อยเร็วโอ
ดู
้ ตัวสวยนะเซียนฟิกนะ จัดไปหนึ่งแต้มครับเซียนฟิก โอเคครับ
ลูกไก่เอ็มซะก่อนจังว่านกเจ้าของรัดดีๆตราบใดบ่ทันใส่ตุ่มนั่นน่ะอย่าเฝ้าไปปล่อย
เอาเอา โอ้โห คุณพ่อเก๊กกำกับเลยครับ
นี่ล่ะไปต้ม
ตัวนี้นะครับ
เสียงไงๆ ลองเต็มเลยว่าเด้
เซียนฟิกจัดไปแล้วตะวันฉายวันนี้
กำเด็ดทหางหลุดปั๊บก็เลยเอาเขา
หนึ่งแต้ม ครับก็ย้ายมาไม้ใหม่นะครับ ก็มาใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ เซียนฟิกก็เก็บไปแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับ โอเคครับ ครับเจ้าอ่างก็ขันแล้วนะครับ นี่ครับขันแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง เอาเอาออกมาไล่ก็ถือว่า ขันทั้งสอง ต้นอยู่นะครับ ลานะครับจะเก็บนกลงนะครับ เซียนฟิกก็จัดไปหนึ่งแต้มครับ คุณพ่อเก๊กก็ ไม่มีแต้มนะครับวันนี้ไม่เป็นไรครับเมื่อวานก็จัดไปแล้วหนึ่งแต้มนะครับได้ของดีครับพ่อเก๊ก เซียนโฟกนะครับ ก็ มานะครับวันนี้
เอาเงินเขาดิ
ก็ เอาไว้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปทำคลิปดีๆมีสาระมาฝากพี่น้องนะครับ ก็ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ ผมกับทีมงานนะครับ พ่อเก๊กนะครับแล้วก็ เซียนโฟกนะครับ ก็เซียนฟิกครับ
ไปแน่
ก็สวัสดีครับ นี่นะครับ เซียนฟิกก็ได้ไปหนึ่งแต้มนะครับผมวันนี้
ยาขึ้นบ่ยา ยาขึ้นบ่มึง